สวัสดีทุกคนนะครับ Review Style Ball ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว SUPER MINIPLA ตัว DRAGON CEASAR นะครับซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาและตัวของผมที่ได้มาจะเป็นล็อตของปลายปี สองพันยี่สิบสอง ในราคา สามพันแปดร้อยห้าสิบ เยนครับส่วนของด้านหน้ากล่องนะครับจะมีตัว DRAGON CEASAR แล้วก็ขบวนการจูเรนเจอร์ตรงนี้นะครับแล้วก็ Dragon Ranger รวมถึงการรวมร่างกายเป็น Gouryujin ครับด้านข้างตรงฝั่งนี้นะครับจะเป็นการรวมร่างสองแบบทั้งจูเทไดจูจินและ Gouryujin ครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นการอธิบายระหว่างการรวมร่างกายเป็น Gouryujin ว่าจะมีจูแมมมอสไทรเซราทอปเซเบอร์ไทเกอร์แล้วก็ดราก้อนซีซ่านะครับแล้วก็จูเทไดจูจินก็จะมีทั้งดราก้อนซีซ่ารวมร่างกับไดจูจิน ด้านข้างตรงฝั่งนี้นะครับกับฝาเปิดด้านบนก็จะเป็นรูปดราก้อนซีซ่าพร้อมกับตาสัญลักษณ์ครับสำหรับการรีวิวแผงนะครับผมจะทำการรีวิวไว้แบบคร่าวๆแล้วก็ลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือให้มาสองแผ่นครับโดยที่แผ่นแรกจะเป็นวิธีการประกอบเป็นดราก้อนซีซ่าจะมีสองหน้านะครับแผ่นที่สองด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Gouryujin นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็นจูเทไดจูจินครับจำนวนแผงที่ให้มานะครับจะมีทั้งหมดเก้าแผงมีสีเงินสี่แผงครับสีเขียวหนึ่งแผงสีทองหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีดำอีกสามแผงแล้วก็ตัวสติกเกอร์ตรงส่วนนี้โดยที่แผงนี้นะครับจะมีการลงสีบริเวณใบหน้าของ Gouryujin ตรงนี้นะครับแล้วก็ลูกตาของดราก้อนซีซ่านะครับสำหรับชิ้นส่วนที่ให้มาต่างหากนะครับก็จะมีการทำแบบสีทองเมทัลลิกตรงส่วนนี้อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น part สายสีแดงนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผงในส่วนต่อไปก็จะเป็นหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับส่วนสูงของตัวดราก้อนซีซ่านะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตรครับจุดที่ติดสติกเกอร์นะครับจุดแรกจะเป็นสติกเกอร์สีทองตรงส่วนนี้ด้านข้างสองฝั่งนี้นะครับจะเป็นลวดลายสีทองพื้นหลังสีเขียวนะครับตรงครีบด้านหลังตรงส่วนนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์เช่นกันครับตรงส่วนหน้าอกนี้นะครับสองตำแหน่งนี้จะเป็นพื้นหลังสีดำแล้วก็ลวดลายสีทองครับที่เป็นสติกเกอร์แล้วก็ด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับทั้งสองด้านก็จะเป็นพื้นหลังสีเขียวลวดลายสีทองครับต่อมาจะเป็นส่วนเอวนะครับตรงสองตำแหน่งนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับรวมถึงรอบเอวตรงส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์วิธีการรวมร่างเป็น Gouryujin นะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่ตัวดราก้อนซีซ่านะครับก่อนอื่นเราจะต้องนำแขนส่วนนี้ออกมานะครับทั้งสองข้างเลยครับตามด้วยนำส่วนหางนี้ออกมาครับหมุนตรงส่วนต้นขาส่วนนี้นะครับเพื่อนำหว่างขาแยกออกจากกันครับแล้วตรงส่วนกลางลำตัวก็จะออกมาเหมือนกันนะครับโดยที่ตรงสองตำแหน่งนี้นะครับจะเป็นสติกเกอร์สีดำนะครับแล้วก็ลวดลายสีทองด้วยครับนำส่วนใบหน้าของดราก้อนซีซ่าออกมานะครับนำใบหน้าของ Gouryujin ใส่เข้าไปแทนที่เลยนะครับจะมี เดือยให้เสียบอยู่ตรงที่เดิมเลยครับหมุนส่วนด้านข้างส่วนนี้นะครับจะมาเสียบกับเดือยส่วนนี้พอดีกดตรงส่วนเอวส่วนนี้นะครับให้มันชิดติดกันครับส่วนต้นขานี้นะครับชิ้นส่วนสีเทาเราจะหมุนขึ้นมาประมาณเก้าสิบองศานะครับตามด้วยหมุนส่วนเข่านี้นะครับเพื่อนำส่วนนี้ขึ้นมาประมาณนี้ครับส่วนอีกข้างเราก็จะต้องทำเหมือนกันครับหมุนชิ้นส่วนนี้ขึ้นมาตามด้วยหมุนส่วนขาขึ้นมาจะเป็นแบบนี้หัวไหล่สีทองนี้นะครับเราจะหมุนส่วนแขนนี้เข้าไปนะครับให้มาอยู่ลักษณะแบบนี้อีกข้างหนึ่งเราก็จะต้องทำเหมือนกันนะครับโดยจะต้องค่อยๆหมุนนำส่วนแขนและมือใส่เข้าไปในส่วนหัวไหล่นี้นะครับนำสองชิ้นนี้มาประกบกันนะครับโดยเราจะต้องสไลด์เข้าไปอย่างนี้นะครับและมาติดกับส่วนที่เป็นหน้าอกมันจะมีรูให้เสียบพอดีเลยครับต่อมานะครับจะเป็นจูแมมมอสเราจะต้องนำส่วนหัวนี้ออกมาก่อนครับหมุนส่วนต้นขาด้านหลังแบบนี้นะครับเก้าสิบองศาทั้งสองข้างครับแยกตรงส่วนนี้ออกจากกันครับหมุนส่วนที่เป็นหัวไหล่ขึ้นมาประมาณเก้าสิบองศาครับหมุนส่วนเท้านะครับขึ้นไปเพื่อนำมือเอาออกมาแทนที่เดิมอีกข้างก็ต้องทำเหมือนกันนะครับหมุนส่วนเท้าขึ้นไปเพื่อนำมือออกมานะครับก่อนที่เราจะนำจูแมมมอสมาติดนะครับด้านข้างตรงส่วนนี้นะครับเราจะต้องหมุนเอาเดือยด้านข้างออกมาก่อนข้างหนึ่งเราก็จะต้องหมุนออกมาเหมือนกันนะครับตรงด้านหลังหัวส่วนนี้นะครับเราจะต้องหมุนเพื่อนำชิ้นส่วนนี้ออกมาโดยมันจะมีเดือยเสียบด้วยนะครับนำจูแมมมอสนะครับมาเสียบเข้ากับด้านหลังโดยส่วนหลังนี้เราจะต้องใช้เดือยเสียบด้านนอกของจูแมมมอสนะครับหมุนด้านข้างส่วนนี้นะครับติดกับเดือยที่เรานำออกมาจากแกนลำตัวของดราก้อนซีซ่าครับหมุนแกนด้านหลังส่วนหัวของดราก้อนซีซ่านี้ลงมานะครับเสียบติดกับหลังของจูแมมมอสได้เลยตัวต่อมานะครับจะเป็นไทรเซราทอปเราจะต้องหมุนส่วนหางนี้นะครับเก็บเข้าไปในส่วนลำตัวแยกส่วนลำตัวนี้ออกมาครับหมุนส่วนหัวขึ้นมาประมาณเก้าสิบองศาแบบนี้ด้านหลังลำตัวนี้นะครับเราจะต้องหมุนเพื่อนำแกนบอลจอยออกมาส่วนด้านหลังสุดเราก็จะต้องหมุนเพื่อนำแกนส่วนนี้ออกมานะครับนำแกนบอลจอยนะครับเสียบเข้ากับส่วนตรงนี้นะครับของลำตัวส่วนด้านหน้าแกนที่เราจะนำไปติดกับส่วนต้นขานี้นะครับเราจะต้องหมุนมาให้อยู่ลักษณะประมาณนี้ก่อนนำไปเสียบติดกับต้นขาด้านซ้ายนี้นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็น Saber Tiger ก่อนอื่นเราจะต้องหมุนส่วนหางนี้เก็บเข้ามาในส่วนลำตัวนี้นะครับแล้วก็แยกสองส่วนนี้ออกจากกันนะครับลำตัวส่วนด้านหน้าเราจะหมุนส่วนหัวมาประมาณเก้าสิบองศารวมถึงการหมุนเขี้ยวทั้งสองตำแหน่งนี้นะครับและหมุนส่วนต้นขามาด้านหน้าทั้งสองข้างเลยครับส่วนท้ายของลำตัวนะครับเราจะต้องหมุนแกนต้นขานี้นะครับขึ้นมาเก็บไว้ในลำตัวส่วนด้านหลังสุดนะครับเราจะต้องหมุนนำแกนออกมานะครับแล้วก็หมุนส่วนนี้ให้มาอยู่ประมาณนี้แล้วก็หมุนเก็บกลับเข้าไปนะครับนำส่วนที่เป็นแกนแบบบอลจอยนะครับเสียบเข้ากับรูนี้และไปติดกับต้นขาด้านขวาของดราก้อนซีซ่านะครับต่อมาจะเป็นวิธีการติดตั้งอาวุธนะครับเราจะใช้แกนฐานส่วนนี้นะครับกับแกนลำตัวหน้าอกของดราก้อนซีซ่า เสียบลงไปเลยครับหมุนชิ้นส่วนด้านหลังตรงนี้ออกมานะครับเพื่อนำชิ้นส่วนนี้ออกมาแล้วก็นำเดือยตรงส่วนนี้เสียบติดเข้าไปได้เลยครับส่วนหางของดราก้อนซีซ่านะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดหกส่วนนะครับโดยในการทำอาวุธเราจะต้องนำสองชิ้นนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ข้อต่อแต่ละแกนนี่จะเชื่อมกันด้วยบอลจอยแบบนี้ครับนำส่วนนี้ไปเสียบติดเข้ากับตรงส่วนที่เป็นลำตัวของดราก้อนซีซ่าเดิมนะครับก่อนที่จะนำอาวุธไปใส่กับ Gouryujin นะครับผมแนะนำว่าให้งอส่วนศอกนี้ขึ้นมาประมาณนี้ก่อนครับแล้วก็นำแกนตรงส่วนนี้นะครับไปเสียบติดเข้ากับมือได้เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับส่วนสูงหลังรวมร่างกายเป็น Gouryujin จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเซนติเมตรนะครับจุดขยับนะครับจะเริ่มตั้งแต่ตรงส่วนแขนแทนนะครับสำหรับตัวนี้โดยตรงส่วนนี้จะเป็นแกนหมุนทั่วไปนะครับหมุนได้ครบรอบส่วนเกาะหัวไหล่ส่วนนี้สามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับต้นแขนส่วนนี้ก็หมุนได้ครบรอบเช่นกันครับข้อศอกจะงอได้สุดประมาณนี้ครับตรงส่วนมือนะครับจะหมุนไปมาแบบนี้ได้ตรงส่วนแกนหว่างขาตรงส่วนต้นขานี้นะครับจะเป็นบอลจอยนะครับการเคลื่อนไหวจะหมุนไปมาอย่างนี้ได้หมุนมาทางด้านหน้าได้หมุนไปทางด้านหลังก็ได้นะครับหรือจะกางออกมาทางด้านข้างได้การเคลื่อนไหวจะค่อนข้างเป็นอิสระส่วนที่เป็นหัวเข่านะครับจะงอได้สูงประมาณนี้เลยครับและก็ยังหมุนไปมาอย่างนี้ได้ด้วยนะครับฝ่าเท้าของดราก้อนซีซ่าส่วนนี้ก็จะเป็นแบบบอลจอยนะครับการเคลื่อนไหวจะเป็นอิสระส่วนเท้านะครับหรือส่วนหัวของไทรเซราทอปส่วนนี้ก็จะเป็น ball joint นะครับการเคลื่อนไหวจะเป็นอิสระเช่นกันครับฝั่งเซเบอร์ไทเกอร์ส่วนนี้นะครับจุดขยับต่างๆก็จะเป็นแบบฝั่งเดียวกับไทรเซราทอปเลยครับต่อมานะครับจะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Zyuteidaizyujin ครับสำหรับขั้นตอนแรกของตัวดราก้อนซีซ่านะครับเราจะต้องหมุนเอาแขนส่วนนี้ออกทั้งสองข้างนะครับตามด้วยส่วนหางนี้เอาออกด้วยนะครับหมุนแกนหว่างขาส่วนนี้ออกมาเพื่อเอาลำตัวออกมาต่างหากนะครับหมุนส่วนแขนนี้เข้าไปในช่วงหัวไหล่ที่เป็นสีทองแบบนี้ครับอีกข้างหนึ่งเราก็จะต้องทำเหมือนกันนะครับหมุนเดือยส่วนหลังหัวของดราก้อนซีซ่าออกมานะครับหมุนแกนตรงข้างลำตัวทั้งสองฝั่งนะครับขึ้นมาประมาณ เก้าสิบ องศาแบบนี้แล้วก็หมุนตรงแกนที่เป็นหว่างขาตรงส่วนนี้ลงมาประมาณ เก้าสิบ องศานะครับทั้งสองข้างเลยครับนำส่วนหัวไหล่ฝั่งซ้ายนะครับมาติดเข้ากับข้างลำตัวฝั่งซ้ายหัวไหล่ฝั่งขวานะครับเราก็จะมาติดกับแกนข้างลำตัวฝั่งขวานะครับส่วนของไดจูจินนะครับขั้นตอนแรกเราจะต้องหมุนเข่าด้านข้างนี้นะครับไปไว้ด้านหลังแบบเดิมครับหมุนหัวไหล่ลงมาประมาณนี้นะครับนำแกนที่ติดกับช่วงลำตัวของจูแมมมอสส่วนหางไทแรนโนซอรัสออกมานำดราก้อนซีซ่านะครับมาครอบลงได้เลยและก็หมุนตรงแกนด้านหลังส่วนหัวของดราก้อนซีซ่าเสียบติดเข้ากับลำตัวของจูแมมมอสได้เลยครับหมุนส่วนเข่าของดราก้อนซีซ่าขึ้นมาประมาณนี้ครับส่วนหางของดราก้อนซีซ่านะครับเราจะแยกสองชิ้นด้านหลังสุดออกนะครับแล้วก็นำไปติดกับส่วนขาของดราก้อนซีซ่าส่วนนี้ได้เลยครับส่วนกลางลำตัวของดราก้อนซีซ่านะครับเราจะต้องค่อยๆดึงเอาแกนส่วนนี้ออกมานะครับแล้วก็ไปเสียบกับขาด้านซ้ายตรงส่วนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ โดยสรุปสำหรับตัวนี้นะครับ ขั้นตอนการประกอบจะมีช่วงที่เป็นแกนวางขาตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนช่วงเท้าที่จะเป็นบอลจอยตอนที่เราใส่ครั้งแรกนะครับ จะต้องใช้แรงเป็นพิเศษเลยครับ และตัว DRAGON CEASAR นะครับ จะเป็นรอบการผลิตครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ จะทำให้การเคลื่อนไหวนี้ค่อนข้างน้อยและจำกัดเป็นพิเศษมากกว่าตัวไดจูจินนะครับ และตัวที่ผมได้มานะครับ ตรงส่วนต้นขาส่วนนี้ตอนรวมร่างเป็น Gouryujin นะครับ มีความหลวมอยู่พอสมควรครับ ขั้นตอนการรวมร่างไม่ว่าจะเป็น Gouryujin นะครับ Zyuteidaizyujin นะครับทำได้อย่างง่ายดายไม่ซับซ้อนดีครับสำหรับการรีวิว SUPER MINIPLA ตัว DRAGON CEASAR ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัย หรืออยากพูดคุยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ และถ้าใครชอบสไตล์การผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ